สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาทำอะไร เรามาดูช่างทองกันค่ะวันนี้ช่างทองทำอะไรคะ ตัวนี้คืออะไรคะช่างทอง
จะพันทุ่นไดสตาร์ทมอไซค์ครับ
ช่างทองบอกว่าจะพันทุ่นไดสตาร์ทมอไซค์นะคะ ตัวนี้คือทุ่นไดสตาร์ทมอไซค์นะคะ เนื่องจาก มอไซค์เขาไปทำอะไรมาคะทำไมต้องเอาไดมาพันใหม่ด้วยเขาไปโมไป
ตัวนี้ก็ยังไม่ไหม้นะ แต่ว่ามัน
ตัวนี้มันยังใช้ได้อยู่นะคะ
ไดเดิม มันไม่มีกำลัง
แต่มันเป็นไดเดิม แต่มันไม่แรงนะคะ
ก็เลยต้องเขาเปลี่ยน ลูกสูบใหญ่ขึ้น กระบอกสูบใหญ่ขึ้น ไดมันก็ไม่มีแรงสตาร์ทนะ ก็เลยต้องพันใหม่
ช่างทองบอกว่า ร้านซ่อมมอไซค์นะคะเอามาให้เราพันเนาะก็คือมอไซค์อ่ะเปลี่ยนกระบอกสูบใหญ่ขึ้นเปลี่ยนลูกสูบใหญ่ขึ้นนะคะแล้วไดเดิมก็จะไม่มีกำลังก็คือเอามาให้ช่างทองโมแล้วทำให้มันมีกำลังให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพื่อจะได้เอาไปใส่ในรถมอไซค์ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูช่างทองโมไดมอไซค์กันค่ะนะคะ รุ่นนี้ก็ได้ทำบ่อยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ช่างทองเอาลวดเก่าออกหมดแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นไดมอไซค์นะคะที่ลูกค้าให้เอามาโมนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะส่งเป็นพัสดุมาก็ได้นะคะมาให้ช่างทองโมนะ
สังเกตลวดมันคือเราดูข้างนอกมันไม่ไหม้นะ แต่ข้างในมันช็อตหมดแล้วนะ
เราดูข้างนอกมันไม่ไหม้นะคะเห็นไหมคะเนาะ
เห็นไหมตัวนี้มันไม่มีทองแดงแล้วนะ คือมัน
ช่างทองบอกว่าลวดมันไม่มีทองแดงแล้วนะคะมันช็อตแล้วเนาะ
เพราะว่ามัน เจอลูกใหญ่เนาะพอมันไม่ไปมันก็ กระแสไฟมันก็แช่อยู่ในนี้
เพราะว่ามันเจอลูกสูบลูกใหญ่อะค่ะนะมันก็ ทำให้มันช็อตแล้วนะคะเราก็ต้องเอามาโมค่ะเนาะค่ะ อันนี้สำหรับคนที่สนใจเลยนะคะเนาะเป็นไดมอไซค์ค่ะช่างทองก็พันได้นะคะ แต่เอามาโมใหม่ได้ค่ะ โมใหม่ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็จะไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนพันสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอยากให้ รู้อะค่ะว่าช่างทองก็โมไดมอไซค์ได้นี่คือไดมอไซค์ค่ะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใคร อยากรู้รายละเอียดก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะช่างทองตอบทุกคอมเมนต์ค่ะนะคะ
หรือว่าใครจะส่งมา
แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนช่างทองพันขดลวดเข้าไปนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ช่างทองกำลังพันนะคะตัวนี้เป็นไดมอไซค์นะคะเนาะเอามาโมใหม่ค่ะ สำหรับรถที่เปลี่ยนกระบอกสูบใหญ่ขึ้นนะคะ ช่างทองก็จะมาโมใหม่ ทำได้นะคะเนาะถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะคะหรือไม่ก็ถอดแล้วก็ส่งมาทางพัสดุได้ค่ะมาให้ช่างทองทำช่างทองเป็นคนทำเองทั้งหมดเลยนะคะโมให้มันแรงขึ้นก็ได้นะคะ นี่นะคะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีตอนที่ช่างทองทำเสร็จแล้วเลยนะคะ คลิปนี้ไม่อยากให้มันยาวนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะนี่ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปอยากให้เราทำได้แบบไหนลงให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นไดมอไซค์นะคะเนาะช่างทองโมเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ
ลวดเส้นใหญ่
เป็นลวดเส้นใหญ่นะคะ เนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวช่างทองก็จะไปอาบน้ำยา นะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนอาบน้ำยาแล้วก็ นะคะขอดูใกล้ๆได้ไหมคะ นี่นะคะนี่นะเป็นไดมอไซค์นะคะ โมให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมเนาะ เสร็จแล้วนะคะตัวนี้ช่างทองโมไดมอไซค์นะคะ อาบน้ำยาแล้วค่ะ อาบน้ำยาแห้งเร็วนะคะตัวนี้น้ำยาอาบมอเตอร์น้ำยาแห้งเร็ว ช่างทองหมุนให้ดูหน่อยได้ นี่นะคะตัวนี้เป็นไดมอไซค์ค่ะเสร็จแล้ว ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมียช่างนะคะเนาะถ้าใครสนใจจะส่งมาให้เมียช่างพันก็ส่งมาทางไปรษณีย์ได้เลยนะคะ เนาะทักไลน์มาได้เลยนะคะ ตัวนี้โมไดมอไซค์จ้าให้แรงขึ้นกว่าเดิม ขอบคุณค่ะที่รับชมมาจนจบคลิปสวัสดีจ้า